ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศงานขนถ่ายวัสดุอุปกรณ์ งานก่อสร้างนะครับไปฝั่งประเทศลาวนะครับโดยแพ ขนานยนต์ขนาดยักษ์ขนาดใหญ่นี้นะครับพี่น้อง จากตรงนี้ก็จะข้ามไปตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมที่มองเห็นไกลๆโน่นนะครับฝั่งประเทศลาว ตรงข้ามกับ ประเทศไทย จุดณจุดไหนก็จุดที่ก่อสร้างสะพานไทยลาวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้ามีการก่อสร้างที่นี่ครับท่านผู้ชม ผู้รับเหมาเขามีแพขนานยนต์ขนาดใหญ่เป็นเจ้าของเองเลย ไว้สำหรับถ่ายสินค้าไม่ใช่วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับท่านผู้ชมอันนี้น่าจะเป็น เสา เสาเข็มนะครับที่จะลงไปฝั่งประเทศ ลาวโน้นข้ามไปจากไทยเราไปฝั่งประเทศลาวนะครับ อย่างที่บ่าวสมบัติได้เคยบ่าวบึงกาฬได้เคยพูดแล้วนะครับวัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งปวง ขนไปฝั่งโน้น หมดเลยไม่เอาของลาวว่าอย่างนี้นะครับ คนก่อสร้างก็เป็นคนไทยนะครับก็คงจะซื้อขายกันง่ายในฝั่งประเทศไทยฝั่งลาวอาจจะพูด กันค่อนข้างจะยากกันเลยมาเอาฝั่งประเทศไทยซะเลยนะครับ ลงแพครับท่านผู้ชมลงแพขนานยนต์ใหญ่เลย ฝั่งทางโน้นก็มีทั้งตอกก็มีทั้งตอกทั้ง ทั้งเทเสานะครับแต่ว่า ขั้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของ หล่อเสาแล้วนะครับสำหรับฝั่งประเทศลาวบ่าวบึงกาฬก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปถ่ายฝั่งทางโน้นก็เลยไม่เห็น แต่ก็มีบางส่วนที่ต้องตอกเสาเข็มแล้วก็หล่ออาจจะยังไม่พอหรือยังไงนี่แหละครับก็เลยยังมีขนถ่ายเสาเข็มจากไทยไปอยู่นะครับ ออกแล้วครับไปแล้วนะครับจะขึ้นฝั่งทางประเทศลาวเลยทีนี้จากฝั่งไทยนะ อันนี้จะกลับเป็นฝั่งประเทศไทยครับท่านผู้ชม ก็สรุปแล้วก็ดูการขนถ่ายสินค้า วัสดุอุปกรณ์จากฝั่งไทยไปฝั่งลาวนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันโดยแพขนานยนต์ขนาดใหญ่นะครับพี่น้อง บ่าวบึงกาฬก็ยังนึกอยู่ในใจว่าถ้าเกิดว่า ช่วงเดือนหน้าเดือนหน้านี้นะครับเดือนตุลาพฤศจิกายนนี้ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะแล้ว แล้วมันจะใช้ได้ยังไงเอาแพตรงนี้นะครับก็ก็ดูเขาจะทำกันยังไง นะครับ เดือนพฤศจิกาธันวานี่ก็น้ำตรงนี้ก็แห้งหมดนะไม่มีเหลือนะครับ แพขนาดอยู่ตรงนี้จะใช้ได้ไหมนะครับถ้าตรงนี้นะ ลอยลำอยู่ในกลางลำน้ำโขงโน้นไกลๆแล้วนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นฝั่งนะครับ มาทางนี้ก็จะเป็นภูเขาควายโอ้เขียวงามนะครับตรงนี้ ใกล้จะสิ้นฝนต้นหนาวแล้วภูเขาควายนี่สวยงามมากๆครับท่านผู้ชม เอาภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับมาตรงนี้ก็ต้องดู ภูเขานะครับภูเขาควายสูงแตกต่างโอ้ เป็นแบ็ค กาวให้ตัวสะพานสวยงามมากๆครับถ้าเราสะพานเสร็จก็จะอยู่ตรงนี้แล้วด้านหลังก็จะเป็นภูเขาโน่น สวยงามมากๆเลยสำหรับสะพานไทยลาวแห่งนี้นะ ไปแล้วครับโน่นลอยอยู่กลางลำน้ำแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับท่านผู้ชม ขึ้นท่า ฝั่งประเทศลาวนะครับ คนขับคนอะไรพอไปส่งแล้วเขาก็ไม่ให้ไปไหนนะขับเสร็จส่งส่งของเสร็จก็ให้รีบกลับเลยช่วงนี้โควิดระบาดไม่อนุญาตให้ออกนอกพื้นที่บางพื้นที่นะ พอส่งของเสร็จก็กลับเลยนะครับ ถึงแล้วครับโน่นถึงแล้ว จอดอยู่ใกล้ๆโน่นนะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็จะเป็นฝั่งประเทศลาว ครับ ไกลกันซะเหลือเกินนะครับมากๆเลย เอาเรือเอารถไปขึ้นตรงโน้นนะครับท่านผู้ชมลงจากบ้านเราแล้วก็ไปขึ้นตรงโน้น ขากลับก็ต้องลงตรงโน้นแล้วก็มาขึ้นตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเรือ ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ ลงจากฝั่งไทยก็ไปขึ้นฝั่งประเทศลาวนะครับสำหรับรถ รถขนส่งวัสดุอุปกรณ์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้า ครับ